ว้าว คุณ ดี วาย เอฟ ดี วาย เอฟ <laughs> ยังกับงูเลยยังกับงูเห่าเลย <laughs> แหกทุกกฎฟิสิกส์ ถามว่ากฎฟิสิกส์ อะไรมันคงที่อะไรมันนิ่งเวลาเนี้ย อ่า ไม่ว่าจะเป็นกฎอะไรก็ตามทีไม่มีนิ่งสักกฎเดียวครับท่าน ที่เขาใช้อยู่ทุกวันเนี่ยกฎฟิสิกส์ฟิสิกส์เนี่ย ไม่มีอะไรคงที่ นะเปลี่ยนแปลงตลอดเศษหนึ่งส่วนร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้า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 น ของวินาที ภาษานี้เขาจะเรียกกันว่าควอนตัมเด้อสิบอกให้ นะภาษาพุทธศาสตร์เขาเรียกว่า อิทัปปัจจยตา หรือว่าเกิดดับเกิดดับนั่นเองครับท่าน โอเคจะว่องไวทันใจมากนะครับ เอาเป็นว่า กฎฟิสิกส์ทุกๆกฎที่เขาใช้อยู่เวลานี้ มันไม่สามารถที่จะไปเจอค่าคงที่ได้นะครับ ก็แปลว่ามันยังไม่นิ่ง มันยังเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปอยู่ นะแต่ถ้าหากว่าถึงค่าคงที่ปุ๊บ ต้องอาศัยพุทธศาสตร์ครับท่านในการที่จะ ไต่ตาม นะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ อริยสัจสามบวกหนึ่ง ทั่วๆไปจะเรียกว่าอริยสัจสี่ ลุงจะบอกว่าอริยสัจสาม โอเคนะทุกข์สมุทัยนิโรธ ตรงนี้นะใครก็ตามที่รู้แจ้งรู้จริงรู้บ้างรู้หมดตรงนั้น ก็จะรู้หมดนะฮะในโลกนี้มันมีการปรับเปลี่ยนเวียนวนยังไงนะครับแต่รู้หมดตรงนั้น ในหนึ่งบอกว่า บุคคลที่สามารถที่จะรู้เรื่องราวในโลกใบนี้ทั้งหมด เขาบอกหนึ่ง ต้องหยุดการหมุนของโลกใบนี้ให้ได้ สวยเลยคนพูด <laughs> แล้วใครเนาะจะมาหยุดการหมุนของโลกใบนี้โยมเอ้ยลุงก็ยอมแบบนั้นนะครับ ยกเว้นพระศาสดาเอกของโลกเลยครับ นะคราวนี้พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปเรียบร้อยแล้วจ้า เราท่านก็มาคลุกคลีตีโมงกันอยู่ตรงนี้ระหว่าง นะแหกทุกๆกฎของฟิสิกส์ นะ ฟิสิกส์มันว่าด้วยเรื่องอะไรเรื่องของ energy หมดครับท่าน พลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานความร้อนพลังงานไฟฟ้าแม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้า พลังงานศักย์พลังงานจลน์จบข่าว ได้แค่คิดคำนวณ ในทางตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์ นะแต่เวลามาปฏิบัติการจริงปุ๊บไม่คงที่เลยครับผมนะไปตายอยู่เรื่องของทฤษฎีของไฮเซนเบิร์ก นะทฤษฎีความไม่แน่นอน ไม่แน่นอนนั่นคือมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นคือกฎของพระไตรลักษณ์ นั่นก็คือเรื่องของอนิจจัง อนิจจังวัฏสังขารา ธัมมากุศลธรรมาเข้าป่าหญ้าคาก็ฟังบังเผาบังจบข่าวจบข่าว อย่าถือภาษาหลวงนะ เกินกว่าทฤษฎีใดๆที่ฟิสิกส์เขาวางเอาไว้ในโลกใบนี้นะครับบอกให้ทราบไว้สิ่งนั้นมันต้องอาศัย พุทธศาสตร์และจิตศาสตร์ครับมารวมมาปนกันนะฮะจึงจะรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้สมบูรณ์และก็บริบูรณ์นะฮะหนึ่งในจำนวนนั้นเชื่อว่าทางคุณจะได้นะครับ D Y F นะส่วนฝั่งลุงเดี๋ยวโอกาสเล่าให้ฟังว่า ถูกต้องครับผม ถ้าหากว่า วิทยาศาสตร์ทางเคมีชีวฟิสิกส์หรือว่ากฎฟิสิกส์ก็ตามถ้าสามารถเขาสามารถทำได้นะครับ ก็ไม่ต้องกินยาทายาฉีดยา โอเคไหม มาถึงฝั่งลุงไม่กินไม่ทาไม่ฉีดครับพลังงานล้วนๆแต่ลุงพูดสองคำนะพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์เท่านั้นเอง นะฝั่งลุงลุงหงอก Pure Energy พลังงานบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหากส่วนทางท่านหลายๆคนก็ตามที่มีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์เยอะมากเลยมันเอามาแชร์กันครับแลกเปลี่ยนกันนะครับนะหายใจก็เรียกว่า Open Mind นิดนึงเปิดใจให้กว้างๆแบบ World Wide Web นะครับ อย่าไปเกาะติดกับสิ่งใดๆนะครับ ถ้าเกาะติดสิ่งใดเกาะตำราเกาะเขาว่า โอเคไหมเกาะครูบาอาจารย์ ตรงนั้นแล้วก็เป๋ ต้องวัน by วันครับท่าน นะมันถึงยุคทุกคนจะรู้เรื่องราวตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเองเป็นชาติสุดท้ายเลย ในระหว่างทางไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอสิ่งนั้นคือของอยู่ของกินของใช้และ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 ของเก็บนะครับสีบอกให้ โอเคยินดีด้วยครับคุณ ดี วาย เอฟ นะที่ได้กรุณาสื่อสารว่าเกินกว่ากฎทฤษฎีทุกๆกฎ พยาคารโอเคนะครับจบข่าวครับจากลุงหงอกเพียวนิจี้ นะโอเคครับจบข่าวครับ